สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปและก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งทางช่องเรานะครับก็จะได้นำเอาคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์มาฝากท่านเป็นประจำสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการถอน Google Play Game นะครับ ออกจากเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราทำยังไงนะครับ เผื่อบางท่านอาจจะ ใช้งานไปแล้วก็อาจจะ มีปัญหาหรืออยากจะติดตั้งใหม่นะครับอย่างเงี้ยนะครับ ตอนนี้ Google Play Game ก็จะเป็น เวอร์ชัน beta อยู่คือเวอร์ชันทดสอบอยู่นะครับ ก็จะแนะนำวิธีการถอนออกทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นก็ให้ท่านไปที่ปุ่ม เริ่ม Start ตรงนี้นะครับ เริ่ม Start นะครับ แล้วก็ไปตรง Setting ตรงนี้นะครับนะ Setting นะครับ แล้วก็ไปเลือกแอปนะครับ แอป เสร็จแล้วก็ไปเลือกตรง App and Feature นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการเลื่อนหานะครับ เลื่อนหา ตัว Google Play Game ตรงนี้นะครับ ก็จะมีอยู่นะครับ ทีนี้เวลาเราต้องการที่จะถอดถอนโปรแกรมออกทำยังไงนะครับ ก็ให้ท่าน ไปคลิกตรงนี้นะครับ คลิกตรงนี้ แล้วก็ไปเลือกเป็น uninstall นะครับ ก็คือถอนโปรแกรม ตัวโปรแกรม ก็จะถามนะครับว่าต้องการที่จะถอนจริงไหมนะครับ ก็ uninstall นะครับ หน้าที่ก็จะเยอะพอสมควรนะครับ 4.16 จิกะบิตนะครับ ก็เยอะพอสมควรนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะเริ่มทำการ ถอนโปรแกรมออกไปนะครับ เราก็รอนะครับ รอไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะถอนเสร็จนะครับ อันนี้ก็ถอนเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็มันก็จะหายไปจากหน้าแอปแล้วก็ and feature นะครับ อันนี้ก็เป็นทิปมาฝากสำหรับวันนี้นะครับ ในเรื่องของการถอดถอน Google Play Game นะครับ ออกจากเครื่องของเราทำยังไงนะครับ ใน Windows 11 นะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้งานดู แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องเรานะครับ เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็โปรดกดแชร์เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ